นั่งก่อนนะ
นี่เด้อค่ะก็ได้มา
โอ้ยังได้ให้โชคให้มานำเนี่ย
ปูเพิ่นมานั่งสวดอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
ให้ได้สร้างหอห้องก็บ่เป็นสี่เจ็ดสามให้แหน่มื้อนึงให้มัน
ปูมาสวด ปูมาเฮ็ดน้ำมนต์อยู่นี่เด้อค่ะ
เนาะ มันเป็นสี่เจ็ดกับ
สามเจ็ดสี่
ก็เลยมาเบิ่งขันน้ำมนต์เนาะค่ะเนาะ
เอาเจ็ดห้าเซยเนาะกินแตก
เจ้าปูนาคราชเพิ่นหัวขวนขันน้ำมนต์
เรื่อง มันก็ซื้อโพดเนาะ
ซื้ออีปูเพราะว่า
อยู่ได้วังหันเบิ่งเพิ่นลงทรงนะคะ
เจ็ดเก้าอย่างกันว่าเอาเนาะนี่ไปแล้วมัน
มันก็จังว่าซื้อนี่แหละมันซื้อแต่ยังไง
ดีมันก็บ่แน่คือกันนี่เนาะ
ปูก็เลยบอกว่ามาเบิ่งขันน้ำมนต์ที่ปูเฮ็ดไว้นี่จะเป็นเศียร
ซื้อค่ะซื้อแน่
เป็นฮอดเศียรปูนาคราชเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ สาธุเด้อลูกหลานมา เฮ็ดถูกต้องแล้วก็
ตัวเดียวกันเสียกันนี่
ให้ออกเข่งๆออกตรงๆเด้อค่ะเด้ออย่าให้มีแนวของแนวค่า
ที่นี่ความ แม่พี่มาแต่มันงามโทรศัพท์เจ้าไอ้นั่นไม่โทรศัพท์ไกล
โอ้ทายมาแต่โทรศัพท์ของมันแตก
เห็นแจ้งเห็นสัตว์เด็ก อยู่ขันน้ำมนต์ก็ได้ ที่เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
แล้วแม่หน่อย
งามครับแท้มันยังลองถือก็ยังมันนั่งโทรศัพท์
นั่นน่ะย่าง มันไม่ได้เพิ่นออกไป
ติดข้างติดนั่งมันโทรศัพท์แบบนั้นมันติดตัวเลขนั่งงาม โต๊ะสามอีดีบ่สามเก้าอีดีบ่
ทำมาเนี่ย
ตัดบ่
เห็นแต่เป็นเศียรเจ้าปู่นาคราชอยู่แล้วหนูสัตว์
เออแม่เห็นเดียวกันเนาะแม่
เห็น
เดียวกันเนาะ
พิมพ์
เป็นเศียรเพิ่นแต่ว่าเลขนี่
เออ
ต้อง
บ่เห็นว่ะ
ต้องให้ผู้เบิ่งเป็นเพิ่นเห็น
สามตัวทั้งหน้าเนี่ย ติดหัวหน้ากูว่า หน้าขาวขาวมาเลยหน้าอะไรอะไรขาวลุ่มลุ่มหน้าก็เลย
แต่ว่างามอีหลีเป็นเศียรเจ้าปู่นาคราชงามอีหลี
ผู้ใดมาถามผู้แจ้งคักแน่
อืมอืมเป็นเสียนเพิ่นนี่
ค่ะ
เพิ่นพ่อเพิ่นหัว
มารู้เยอะ เยอะเยอะ
พ่อเพิ่นหัวเนาะแม่เพิ่นว่า
เออ พ่อเพิ่นหัว
เพิ่นหัวหัวเราะอยู่ขันน้ำมนต์เพิ่นว่า เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ
โอ้คนนั่นแหละเตี้ย
เบิ่งเอานำกัน จ้ะ
โอ้เห็นเลยบ่
ปูปูพนมนมอยู่ดิ
เพิ่นว่าหนุ่มๆตัวแม่เพิ่นว่านี่
อืม
หนูเอิ้นกูปูปูแล้วเพิ่น
มันอยากเป็นปู
อืมเพิ่นเขา
ไปหาคนมาเลย
นี่ก็ไปหาเพิ่นมาเพิ่นอันข้าวเขียวหมู่เดียวกันก็โปรตีนหมู่เดียว
ขอเราโศกหมานำกันสุขุสุขคนนะคะเนาะได้
แต่มาอันซองมึงมันมีหยังบ่ซั่นดอก
เอ้าก็ดีแท้มีผู้
ก็ได้แต่โตแต่ท้ายฮอแต่บ่อันอิหยังจักอย่างจักแนว
นี่ล่ะปู
เออมีบุญวาสนาต่อกัน
โอ้ยเนาะ วันนี้ก็ให้มากจริงๆเนาะสิได้จริงๆสายบุญ
ที่ว่าสิเขา
ให้ให้โซกๆมันมัน
เคียงเคียงเยอะก็เคียง
ได้
เขา
ไปแล้ว
งวดนี่ล่ะ
ให้
หน้า
ปู่ว่า
ซ้ำ
งาม เอาไปไงรถพอดีจังด้วย
ว่าที่ก็มีที่มันแต่ยังเนาะ เราเด้อปูเอ้ยฉันกลับบ้านแล้วคนห้ามฉัน
เออ
ปูก็สิผูกแขนให้แม่พิมพ์เอาโศกเอาไส้
จ้ะ
ไม่กลับหรอก
ถ้ามันออกกันสี่เอ็น
ล้านพุ่นเนาะ
สามเจ็ดสามอยู่โอเค
เจ็ดสามนั่นบ่
กินแค่ละเต็ม
ปูสิได้อยู่หยังล่ะจะสิเรียกเอารถเดี๋ยวปู
เก็ดเก้าผู้ให้แล้วให้แล้วหรือมาออกทีหลังเงินไหลไม่ออกเจ็ดเก้า
เอามันออกน้ำก้นยังไงอยู่นั่น
เพื่อนซื้อเลขน้ำกรด
เจ็ดเก้านั่นพ่ายไปพ่ายมากกะก่อนหินน่ะล่ะปู่เอ้ยมาออกน้ำก้น
ว่าเสื้อน้ำขี้หินเลยถิ่มได้บ่หินก็ได้
ก็ให้ปู่ละละบ่เอาแล้ว เอามาคืนเพิ่นโลด
เก็บตาติ
<laughs> เอามาคืนเพิ่นละ
นะ
เลขออกเสย
แต่มีของเก่าออกนะ
ครับ
เอาโศกไหม
ครับ
มันนี่เก่าบ่เท่าเสีย หลายนะหมดทุกหมดสุขหมดโลกไพ่ได้หายปวดนี้ได้ดีของมันเนาะต้อง
กรรม
อุอะโมมากินบกจุกท่านลอยท่านท่านท่านหมื่นท่านหมื่นแสนท่านแสนในล้านท่านล้าน เอาคอนเทนเนอร์แล้วแกเอาได้ยาวขั้นนี่แกแล้วมันไม่มันมันต้องทำ
ของดี
หังวันทามิเตโตหังวันทามิทาติโยหังวันทามิสัพพโตพุทธธรรมสังฆะปูเสมิลาบลื่นลุงเลี่ยง ธรรมะข้าขึ้นคิดเป็นพรที่ประเสริฐพรที่เลิศคุ้มครองเจ้าเด้อ อายุวันโนสุขังพลังอา
สาธุ
เอาต้องงูอยู่บ่
เอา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 โศกไหมเนาะ ต้องเอาโศกตัว
จังว่าให้แม่
มาเอาโศกคักๆเนาะ
แม่เพิ่นมาถามของน้ำค่าอย่างนี้
แม่จันท่าแม่อันจันท่า อันประทับทรงลาง
โอ้ยไงเห็นเนาะ ยังเห็นโดน
แม่น ยังบ่ขาด
มันสิตัดได้บ่ล่ะปู
ได้ฝ่ายธรรมดา
ตัดมันบ่ได้
แต่ทางกวาดพ่อกูด้วยอย่างเดียวเด้อมั่งมีสีสุขพ่อแล้ว
สาธุ
ผมก็บอกเขามามาผู้เดียวมา
พอพ่อปูว่าถามว่ากล้าเขามาได้หกดิ
บอกเขามา
เลยปีบอกปีมา ทุกหน้าปีทุกคน พอหมดเนาะหมดทุกหมดสุขหมดโลกไฟเนาะอ่าตัวนี้ดีกว่าของพี่น้อง พวกนี้ได้นะได้มือบอกนะ
ทำพิธีผูกแขนให้เนาะค่ะเนาะ
ตกปูฤาษีได้นะตกจิตเขาหมดนี่ หักล้านหน่อยขนาดกี่เดือนขอเงินให้ยันให้นั่นเนาะ
บ่ให้ร้านที่ให้ใจ
หัวมันแล้วขอดูเนาะเป็นอ้วนต้องให้เนาะ หางมันทามิหางมันทามิทาปิโยหางมันทามิตุโตพุทธธรรมะสังฆะเตมิลาลุนลุงเรื่องธรรมะกาสมพรโตเทพรที่ได้คุ้มครองนะอยู่วันโนสุขังพลังอ่ะ
สาธุ
อยู่ดีแห้งเด้อบัดอ่ะกด เปลี่ยนป่ะ
เอาโศกใหญ่ตัวเนาะพงทิศ
ว่าจะน้ำมัน
ผูกแขนก่อน
เลขขันน้ำมนต์
มือมาให้ดอกฝ่าไปอยู่ว่าไกลเนี่ย
ปูเห็นเลขขันน้ำมนต์ตัวใดปูบอกให้ฟังเลยจ้า
อยากเห็นปูอ่ะ
เอาโศกน้ำปูนี่ล่ะ
ไปเห็น
เก้าเจ็ดสาม ปูมาเก้าเจ็ดสี่เพิ่นว่าเก้าเจ็ดสามเจ็ดสามแล้วเพิ่นเราจะเทียงกัน
ปูปูมาเก้าเจ็ดสามบ่เห็นนะขันน้ำมนต์เขียนเลยเขาเจ็ดอันนี้ปูปูดีเฮาให้เด้อค่ะเด้อปูเห็นเห็ดขันน้ำมนต์ให้เนาะค่ะเนาะ
เลขที่ถูกเป็นห้าหกห้านั่นมุเจ้าได้เจ็ดมาเจ็ดถึงมันเลขกันนั่นนี่รูปนี่นี่ ดูจุดเศร้านี่
อืม
มึงเอา
นี่เด็กปู
มันก็เขาของยายจันท่านี่
เลขปูดีเด้อค่ะเด้อ
นี่ของปูดีได้นะ
ค่ะ
ห้าหกห้า
อันนี้เลขปูดีจุดเด้อค่ะ ปูดีปูดี
เลนขาตัวเดียวเก้าสามขาดปดรถเจ็ดเก้าสามมัน
เห็นว่าควันเจ้าผีก็ท
เจ็ด เก้าสามมาที่ปู
เออขาดปดเลย สามเก้าเก้าสามเลยมันมีเรามีเท่าไหร่ มีห้าบาทสี่มัดมีบาทเดียวสี่มัดเลย
ำเก้าสามเห็นจานมันต่อแดงคือคือ
แต่ว่าเขา
อืมเตี่ยเห็นติ
เพิ่นเห็นจะเสาเนี่ย
จานไป
จานเขาไปจะเสาข้างล่างอ่ะ
จานเอาไว้ ที่ขนาดนั้น
มันก็เข้ากันกับเลขปูคือเก่านั่น
ไม่เตี่ยเห็นแต่เสามันบ่จ้าเก้าสามอยู่จานเลยเนาะ
นี่
อันนี้พวกนี้นะนะนะมาละโศกนี่ขนาดได้ไล่มือขึ้นขนาดนั้น
เด้อ
สาธุ
กับเลข
วันที่หนึ่งสิงหาคม
กับเลขอันอยู่ขันน้ำมนต์เนาะนี่เนาะ
เขาเด้อ
ถ้าติดหนี้ยังไง ติดหนี้เขาเลย
ของปูก็ให้มาทางหัวมันก็เป็นมีสามเหมือนกันนั่น
จ้ะ
เรียกเรียก เอาคนถึงเมื่อแล้ว
เพิ่นทาแล้วปูจ้ะปูสิจ้ะปูสิน้ำมนต์ให้
เนี่ยเนี่ยความคิดเนี่ยความของที่เขาบอกว่าที่พ่ออยู่บอกเขา
บ่แม่นอันสองตายายเพิ่นนั่นแหละ
ที่เพิ่นหาปูมาน่ะจ้ะ
เพิ่นหาปูมาเพิ่นก็ต้องเจ้าก็ต้องไปน้ำเพิ่นตัว
เพิ่นถ่ายอยู่ติ
เอาไปกัน
เอา